อืม พี่บุ๋ม
อุ้ย glittering มาก วิบวับ
ไม่รู้จะใส่ไปชนกับใครหรือเปล่านะ
ชุดผมวิ
อันเนี้ย
เลยเหรอ
บวับวิบวับวิบวับ
เพราะว่า เซลรินาลาว
มันไปส่งมา
คอเรชั่นเซลรินาราว
แม่ชมกับแม่คิมเบอรี่เขาชนกันแบบแบรนด์เนมเราเป็นแบบรีนารา
รีนาราวจับต้องได้
ของเขาเป็นแบบกูจูแต่ของเราเป็นแบบ บ้านๆ
ชนรีนาราว
ไม่เอา
อ๋อ
พี่จุ่มมัน120แคลเลยอันเนี้ยตอนแรกหนูหยิบมากินละ
จริงเหรอจริงเหรอ
แม่งอิ่มก็ไม่อิ่มต้อง120แคล ก็เลยแบบไม่กินดีกว่า แคลมันเยอะมากเลยนะ
เป็ด
เนี่ยชนรีนาราว
เอามา
คุยไกลมา
ไปห้องคุณพีท
ได้ไหมอ่ะหรือว่าจะเอาอีกอันนึง เออมันดูไม่สวยเนาะ ยังไง
สีน้ำตาลข้างล่างสวยกว่าอีกที่พี่จุ๋มบอกว่ายืมของคุณบุ๋มซิแล้วหนูบอกบ้าเขายังไม่ได้ใส่
อันไหน
ไม่รู้อันน้ำตาลข้างล่างอ่ะ
พี่จุ๋มหนูมีอันไหนอีกนะ
ที่เว้าเอวตรงเนี้ย
อะไรนะ
หนูมีชุดไหนอีก
สีน้ำเงินไงสีน้ำตาลตอนแรกเราลองนั้นไม่นี่ไง
น้ำตาลไหนวะ
คุณบอกว่าไม่ได้เอากางเกงรัดพุงมา
เราตอนแรกเราจะใส่อะไรสีฟ้า
สีฟ้าไม่ได้เอากางเกงรัดพุงมานี่ก็สวย
รวบผมขึ้น ก็สวย มีคำว่าก็ โคตรเลิศ เกงขอบุกมา
มันสะดุด
ในห้องนู้นมีหรือเปล่ารักปู
ไปดูห้องคุณพีทนะ
ไหนลองเอาชุดนั้นขึ้นมาก่อน
โคตรเลิศ
หรือคาดเข็มขัด คาดเข็มขัดก็ไม่สวยเหมือนไม่ได้ไปงานแต่ง
ใช่
ไม่ได้อะ
ก็สวยดีออก มันเป็นเพราะมันเย็บขอบไม่ดีปะ
ไม่มันไม่แบบไม่มีส่วนเว้าเว้ย
เออ
เข้าใจปะ คือถ้ามันมีแบบสักชั้นหนึ่งที่มันเว้าอ่ะ มันจะสวย แบบชั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
จริงใจ
เนี่ย อ่ะ
เออ
เข้าใจยัง
เข้าใจเรื่อง
คือมันหายไปหนึ่งชั้นที่มันควรจะเว้าเว้ย
อุ๊ยคลิปมิวมิว
ขวัญให้เนอะ
ใช่จำได้
เนี่ย
ไม่เห็นเคยติดเลย มิวมิ
เนี่ยสักหนึ่งชั้นที่แบบ
ว
จิ
มิวมิวอุ้ยมาอยู่แป๊บเดียวแบรนด์เนมเต็มไปหมดเลย
เอาไงดี
หรือ ชุดนี้ มิวมิว ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าพี่พีทดีกว่า
พี่พีท ไอคิวจะขโมยชุด
เนี่ยหนูขอเริ่มจากขอขายของพี่พีทดีกว่า อยากเปิดร้านแบรนด์เนมไงอยากรู้ว่าจะรอดไหมแต่ไม่ต้องลงทุน ขายเสร็จก็มาให้พี่พีทไง มาค่ะชุดคุณพีทอันนี้เป็นสูตรเฟนดิ เปิดศูนย์บิดแล้วเท่าไหร่ก็ได้ เริ่ม เงี้ย
อ่ะ
ฮะ สีอะไรอ่ะ
มี
นี่สีเขามีสีนี้ด้วยเหรอ
มี นี่ปะ
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
ไม่มี
น้ำเงิน
ไม่มีอ่ะ
น้ำเงินเหลืองทน
กลม ฟ้า
ทอง
ทองเหลือง เขียวมาจากไหน
เขียวมาจากไหนไม่มี
ไม่ม
อีอี ย่างว่ะ
ก็คุณพีทมีสูตรสีกลมอ่ะ เอ้ยน้ำเงิน
เออก็ใส่
อ๋อมีฟ้า
กลมแบบนี้ก็มีใส่ได้
ไม่เป็นไรสีนี้แหละไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่ได้
ได้ดิ
คนละสี
ทุกคนได้เนาะสีนี้เนาะ
ได้พี่พีทหนูมองเป็นสีฟ้า
นี่มันคือสีเขียวก็แล้วแต่
สีนี้
สมทบความ
ก็ไม่ติด
ทุกคนพิมพ์ว่าได้หน่อย
ก็ไม่ติด
คือไม่เปลี่ยนชุดหรอ
ไม่คุยด้วยแล้วถ้าทุกคนพิมพ์ว่าไม่ได้
ก็อยากคือเราไปมันทำตัวเหมือนคนไม่รู้จักจะใส่สีไม่ใช่แล้วใส่เสื้อสีดำไปหรอ
จริง ได้เหรอ
พี่พีท
ได้แต่มันคุมไง
งานแต่ง
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
มันอยู่มันตัวในไม่ใช่หรอ
มันคุมทับ
เขาถือหรือเปล่าเพราะเขาถึงไม่เห็นมีสีดำเลยเขามีสีกรมให้ผู้ชายไงไม่เอา เฮ้ยเราเป็นผู้บริหารไม่เอา
สีขาวอะไรเปลี่ยนสีขาว
เออเรามีสีขาวทำไมเราไม่ใส่สีขาวอ่ะ
เพราะว่าสีนี้มันเข้ากับสีดำอ่ะ
ชุดนี้ส่งเสริมหน้าเลย
ได้เลยเนาะ
อันนี้คือตัวแม่
จบ รีบหน่อย
อันนี้หน้าผ่องพับขึ้นมาเลย อันนี้สวยขึ้น
เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวไปหากางเกงก่อน
มาเลย
พี่จุ
เมื่อกี้ดูแบบ
หมอหล่น
ธรรมดาอันนี้ดูแบบ
สีชมพูที่หนูเฟี้ยงออกมาเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วอะ
อุ้ยทำไมใส่สีฟ้าขึ้นขนาดเนี้ยวันเนี้ย
ตัวมันเต่งมั้ง แล้วคิวก็เปลี่ยนฉันจะได้เสร็จ
แล้วหนูกับบุ๋มก็เหมือนชุดเดียวกันเลยคล้องคออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ฉันไม่ได้คล้องแบบธรรมดาทั่วไปเหมือนคนอื่น
พี่บุ๋มเป็นมวย
มวยหน้า
พี่บุ๋มจะพูดไม่พอ เดี๋ยวชาวเน็ตเขาแคป
พูดไม่เพราะอะไรบอกว่ามวยหน้า
นะ
อ่ะ จบ นี้
ฟ้าสวยเด่น
พวกมึงอันนี้เปล่า
ไหนยืมชาลอตชีสิถ้าเธอปากสีนูด
สี
ฉันก็จะปากสีนูด
ที่ไม่ต้องหายตัว
ถ้าเธอปากสีนูดฉันก็จะปากสีนูด แล้วคือมาทิ้งไลฟ์เลยคืออะไรอ่ะ แล้วถ้าฉันแพ้ล่ะ ไอ้คือสวย โอ้ย เอ้ยอย่าทิ้งไลฟ์คนไม่ได้อยากดูหนู
ไลฟ์ก่อนเลยคิว
หนูใส่ชุดที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวพี่บุ๋มค่ะชุดเดิม เพราะว่าไม่ได้เตรียม เพราะตอนแรกว่าจะใส่ชุดพี่บุ๋ม เสื้อคิวสวยไอคิวปักเข้ม ถ้าเธอปากสีนูด ฉันก็จะปากสีนูด จบ
หรือฉันควรม้วนวะ ถ้าชุดนั้นควรม้วนไหมคิว
พี่กัดจมูกทีค่ะ
ถ้าคุณจันฉันควรม้วนปะดูดิ
อ่ะ มาอยู่
ฉันควรม้วนปะ
ม้วนอะไร
ผมอะถ้า
แต่เมื่อกี้ก็สวยดีนะ
ชุดสีฟ้า
ไม่ผมตรงก็สวยดีนะ
มันไม่ได้ตรง มันตรงจ๋าปะ แล้วกิฟก็ให้คืนตัวไปหมด
ต้องปวดฉี่อีกแล้วอ่ะฉันกินน้ำเยอะอ่ะ
หายไปช่วยไหมคะ เอาเข้าไปในนั้นเลย ทิชชู่แห้งอะ
จริงๆมันคือที่ช่วยแห้งแล้ว ห้องน้ำไม่มีทิชชู่
ทุกคน ผมตรงสวยกว่าเหรอ โอเค ปึ๊บ เราซ่อนกลิ่นอยู่ตรงนี้
อ่ะ บุ๋ม
ได้ค่ะ
มันเป็นคราบนะแต่ว่าเดี๋ยวก็แห้งแล้วเนี่ย
คราบน้ำมาเหรออ๋อไม่เป็นไร
เออ น้ำมันป่นออกมา
น้ำไม่ไหลอ่ะ
เปิดก๊อกมันในคิว ข้างๆนะแล้วก็ปิดไว้
โวยวายมาก
เดี๋ยวค่อยกระเป๋าต้องให้คุณพี่ เก็บอันนี้ก่อน พี่คะ พี่ขอผ้าเก็บไว้นะคะ เป็นต้นเป็นนะ
ทำไมอ้วนกันขนาดนั้น คนเราจะตัวใหญ่
เดี๋ยวลองก่อน หรือ ไม่สวยเลย หรือจะรวบต่ำ หรือรวบต่ำ พี่ก็ไม่มี เหลือเชื่อมาก เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนชุดก่อน เฮ้ย คุณเป็นใคร
พี่จุ๋มอะ
ทำไมหรอ
รูดซุปให้หน่อยสิเจ๊เดี๋ยวออกไปมันโดนแบน คือจากร่างในวันนั้นจากร่างในวันนี้มันต่างกันแล้วพี่บุ๋ม
รูดขึ้นปะเนี่ย
คืนเมื่อวานลองละแต่แบบพอดีอะ แบบมีพุงด้วย แบบอ้วนอะ อุ้ยนึกถึงงานแต่งพี่บุ๋มเลยอะชุดเนี้ย
หรือว่าฉันควรรวบถึงจะสวยกว่า ฉันว่ารวบเหมือนจะสวยกว่า
คิดถึงงานแต่งพี่บุ๋มเลยไหมคะ
อ่ะคิวอยู่แป๊บนึง
ไม่ทาตัวได้ปะขี้เกียจ
เหมือนกัน
ใช่ปะ
โอ้ยไม่มีใครสั่งโฟกัสเราหรอก
จริง
จบ
คือจะสวยไปไหนลูก
เออ จบจบ
จริงจริง ถุงเท้าเจนี่เจเมื่อกี้มันใส่ผ้าใบมา เขาบอกว่าอย่าลืมถอดถุงเท้า โอเคค่ะ ขอ ฝากไว้ในกางเกงยีนก่อนนะถุงเท้าเนี่ย สวย ถูกต้อง
นี่ผูกให้หน่อยได้มั้ย
ได้
ต้องผูกอันนี้ แล้วก็อันนี้เข้าไปข้างในอันนี้
ไหน ผูกไง วิตลกผูกละ
อันเนี้ยต้องเข้าไปใน
ชุดกุยกายมาก อ่ะผูกไงนะ
ใช่ปะต้องให้พี่จุ๋มมาดูแล้วลืม
จริง ให้จบแล้ว